ภาควิชาภาษาเกาหลีจัดกิจกรรมมหกรรมเกาหลีรังสิตมาตั้งแต่ช่วงเวลาที่หลักสูตรภาษาและวัฒนธรรมเกาหลีของวิทยาลัยศิลปศาสตร์ได้เปิดดำเนินการอย่างเป็นทางการในปีการศึกษา 2563 โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมศักยภาพทางภาษาและวัฒนธรรมเกาหลีให้แก่นักเรียนระดับต่างๆ ตามบริบทของโลกยุคปัจจุบัน ตามที่สหรัฐเกาหลีมีบทบาทสำคัญในสังคมโลกทำให้การเรียนภาษาเกาหลีได้รับความนิยมเพิ่มเติมขึ้นเป็นอย่างมากในประเทศไทยสำหรับมหกรรมเกาหลีรังสิต 2025 ในวันนี้ได้จัดให้มีเวทีแสดงความสามารถของนักเรียนด้านภาษา ศิลปะ และความเข้าใจวัฒนธรรมผ่านการแข่งขัน 4 ประเภทได้แก่ 1. การแข่งขันเต้นเคป๊อป 2. การแข่งขันตอบความรู้ทั่วไป 3. การแข่งขันวาดภาพ 4. การแข่งขันนำเสนอทางวิชาการ การจัดงานในครั้งนี้ได้รับความร่วมมืออย่างดียิ่งจากหลายหน่วยงาน ซึ่งความร่วมมืออันแข็งแรงเช่นนี้ทำให้เรามั่นใจว่ามหาวิทยาลัยรังสิตจะเป็นอีกสถาบันหนึ่งที่สนับสนุนการพัฒนาเยาวชนให้มีความรู้ ความสามารถ และทักษะภาษาเกาหลีอย่างรอบด้าน
ประเทศไทยและประเทศเกาหลีมีความสัมพันธ์อันดีงามมายาวนานที่พัฒนาเติบโตในหลายด้าน ทั้งการศึกษา วัฒนธรรม และเศรษฐกิจ โดยเฉพาะในหมู่เยาวชน ความสนใจต่อภาษาวัฒนธรรมเกาหลีเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง มหาวิทยาลัยรังสิตจึงมุ่งมั่นที่จะเปิดพื้นที่ให้เยาวชนได้เรียนรู้แลกเปลี่ยน และพัฒนาศักยภาพ ผ่านกิจกรรมทางวัฒนธรรมที่หลากหลาย ซึ่งงานวันนี้คือผลลัพธ์อันงดงามของความพยายามนั้น
มาแข่งขันรายการตอบคำถามทั่วไปของภาษาเกาหลีครับผม รู้สึกสนุกครับผมเพราะว่าเป็นวิชาที่ชอบเรียนนะผมแล้วก็ได้ความรู้ได้ประสบการณ์กลับไปครับผม
ค่ะ รู้สึกตื่นเต้นค่ะ เจอคำถามที่ไม่ได้เตรียมมาเยอะเลยค่ะ
이것 덕분에 그 사실들은 알았습니다.
한국 속담에 이런 말이
그러니까 이렇게 자유롭게 먹는 건 좋은데.
คำถามแรก คำถามที่สอง
มาแข่งนำเสนอพูดวิชาการค่ะ
ก็ตื่นเต้นดีค่ะ แล้วก็รู้สึกกดดันนิดนึงค่ะ
ตื่นเต้นค่ะ รู้สึกว่ากดดันมากๆค่ะ ตอนได้แข่งค่ะ
ก็เหมือนน้องเลยค่ะ กดดันมากแล้วก็ตื่นเต้นสุดๆ ตื่นเต้นมากแล้วก็เหมือนกันเลยค่ะกดดัน เพราะว่ามีเวลาซ้อมนิดเดียวแต่ก็ได้รางวัลค่ะ
วันนี้มาแข่งกิจกรรมวาดภาพของเกาหลีค่ะ วันนี้ก็จริงๆตื่นเต้นมากเลยค่ะ ก่อนที่จะได้แข่งขันงานทุกคนก็มีความแบบว่าความสวยงามที่ต่างกันนะคะ